สวัสดีปีใหม่นะทุกคน วันนี้เราจะมา ต้มกาแฟ บน บ้านต้นไม้ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะ แต่เราสามารถขึ้นไปทำกิจกรรมได้แล้ว เดี๋ยวเราไปต้มกาแฟกิน แบบเพลินๆกันบนนู้นชมวิวธรรมชาติในตอนเช้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ อากาศดีขนาดไหนนะบนนู้นสำหรับตอนเช้าแล้วก็ ปีใหม่ผ่านมาก็มีอะไร ดีๆเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นคลิปด้วย นี่ต้ม <laughs> เราจะลองขึ้น บ้านต้นไม้กันทางนี้นะ ทางลัดก็จะขึ้นไปที่บันไดตรงนู้นนะว่าจะ ปีนขึ้นไปได้หรือเปล่านะทุกคน อันนี้เราเตรียมไม้กวาดไปด้วยเพราะข้างบนมีใบไม้ร่วงเยอะมากๆเลย ไม่ได้มาวันเดียวนะทุกคน ใบไม้ร่วงเต็มเลย กาแฟเดือดแล้วนะทุกคน แมวตามมาด้วย มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มา ไม่เป็นไร หอม หอมมาก กาแฟหอมมากเลยนะ หอม สำหรับบ้านต้นไม้นี้นะทุกคนทางขึ้นอ่ะ ดูเหมือนง่ายนะทางขึ้นอย่างนี้นะ ดูเหมือนง่ายเป็นขั้นบันไดบ้านแถวบ้านเรียกโอง เหมือนจะง่ายแต่ว่า ระยะมันสูงแล้วก็ค่อนข้างลำบากนะต้องใช้ความระมัดระวังมากถ้าเราเกิดมาในเวลากลางคืนนะอะไรด้วยนะ เงียบๆแล้วขึ้น มาอย่างนี้นะ มันหลอนเหมือนกันนะ แบบเสียวๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามาบ่อยๆเป็นประจำก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนคิดว่านะ คิดว่าก็อยากมาทำคลิปในตอนกลางคืน อะไรเล็กๆน้อยๆดูบรรยากาศในตอนกลางคืนบ้างนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ มาทำคลิป บนบ้านต้นไม้ในเวลากลางคืนหรือช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ย เอาไฟมาก่ออะไรบริเวณนี้เราจะเอาดินขึ้นมาแล้วก็ทำกองไฟนะทุกคน แล้วก็มีหม้อ ต้มอะไรเงี้ยนะ น่าจะ <laughs> ดี สำหรับคลิปนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคน แล้วก็มากินกาแฟบนบ้านต้นไม้ของเรานะ ไม่มีอะไรมากมายแค่มา กินกาแฟชมบรรยากาศแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ผู้ติดตาม เพื่อนๆทุกคน บรรยากาศตอนเช้าก็ วันนี้ไม่มีลมเลยนะ ค่อนข้างอบอ้าวอยู่ แต่ก็ถือว่าสดชื่นนะ น้ำในคลองก็ยังเยอะนะทุกคน เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ฮกไปเจอด้วย เพื่อได้รับชมในคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ บาย